นักตบสาวไทย ชนะสาวเวียดนาม 3-1 เซต คว้าอันดับ 5 รายการ VTV Cup 2025 ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพ วันนี้ 5 กรกฎาคม 2568 เวลาบ่าย 2 ครึ่งที่ผ่านมา นักตบสาวไทย U21 ชุดผสม ลงทำศึก VTV Cup 2025 ชิงอันดับ 5 กับเจ้าภาพเวียดนาม เซตแรก เวียดนามทำได้ดีกว่าช่วงแรก แต่ทีมชาติไทยเริ่มตั้งตัวได้ เกมรุกเริ่มทำงาน ไทยตามมาที่ 16-14 และในช่วงปลายเซต ไทยเกือบตามตีเสมอเวียดนามได้ที่ 20-19 คะแนน แต่สุดท้ายเวียดนามอาศัยเกมรุกที่แน่นอน เอาชนะไทยไปได้ด้วยสกอร์ 25-20 ทำให้เวียดนามนำสาวไทยที่ 1-0 เซต เริ่มเซตที่ 2 เริ่มต้นเซตทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสูสี แต่ช่วงกลางเซต ไทยเริ่มนำห่างที่ 16-10 ด้วยเกมรุกและบล็อกของสาวไทยทำงานได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้ไทยชนะขาดด้วยสกอร์ 25-16 ส่งผลให้กลับมาเสมอกันที่ 1-1 เซต เข้าสู่เซตที่ 3 เวียดนามเปิดมาได้ดีนำไทยไปก่อนที่ 3-0 แต่ไทยก็เริ่มดีขึ้น เกมรุกหนักแน่น เกมรับก็เริ่มเหนียวแน่นเช่นกัน รับลูกยากๆได้หลายลูก จนกลับมาตีเสมอ 12-12 หลังจากนั้นทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสูสี ชนิดแต้มต่อแต้ม ไม่ให้ห่างกันเลยทีเดียว แต่สาวไทยอาศัยความคงเส้นคงวา ชนะไปอย่างสนุกด้วยสกอร์ 25-22 ส่งผลให้สาวไทยนำไป 2-1 เซต เซตที่ 4 นักตบสาวไทยเริ่มต้นได้ดีกว่า ออกนำไปก่อน 5-1 แต่สาวไทยเล่นเสียเองบ่อยครั้ง ทำให้สาวเวียดนามตามตีเสมอได้ที่ 7-7 หลังจากนั้นเกมบล็อกของสาวไทยเริ่มทำงาน บวกกับสาวเวียดนามตีเสียเองหลายลูก โมเมนตัมมาทางสาวไทยแบบเต็มๆ ทำให้สาวไทยปิดเซตไปได้ 25-19 สรุป สาวไทยเอาชนะสาวเวียดนามไปได้ 3-1 เซต ด้วยสกอร์ 20-25 16-25 22-25 และ 19-25 ส่งให้นักตบลูกยางสาวไทย คว้าอันดับ 5 ของรายการ VTV Cup 2025 ไปได้ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหว กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ